สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์ครับกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้นะครับใครที่กำลังมองหานะครับหรือกำลังสนใจนะครับในส่วนของรถตู้พรีเมียมนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับกับ Hyundai นะครับต้องห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับคันนี้จะได้เป็นโฉม Minor Change นะครับโฉมสุดท้ายเป็นหน้า diamond แบบนี้เลยนะครับแต่คันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Elite นั่นเองนะครับจะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับป้ายแดงราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทเลยนะครับแต่วันนี้นะครับบอกเลยว่าราคาสุดพิเศษจริงๆนะครับเพราะคันนี้นะครับเขายังติดตั้งนะครับในส่วนของประตูไฟฟ้านะครับมาหนึ่งข้างนะครับและติดตั้งในส่วนของหน้าจอ Android นะครับทีวีเพดานนะครับกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์กระยะถอยออปชั่นนะครับถือว่าครบแล้วนั่นเองนะครับกับคันนี้เลยนะครับ Hyundai H-1 นะครับ สองจุดห้า Elite มาในปี สองพันยี่สิบ และเลขไมล์ใช้ไปเพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไมล์แท้นะครับมีประวัติดูแลเช็คระยะตามระยะเลยนะครับและราคาสุดพิเศษจริงๆนะครับวันนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับราคานี้นะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจากไฟแนนซ์เลยนะครับซื้อสดนะครับร้านเราไม่บวก Vat นะครับฟรีค่าโอนมาพร้อมด้วยของแถมจัดเต็มเลยนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับพิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับนานสูงสุดถึง เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับของแถมก็จัดเต็มเช่นเคยนะครับซื้อได้ทุกจังหวัดซื้อได้ทุกอาชีพนะครับเรามีไฟแนนซ์บริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติลูกค้าไม่สะดวกมาเราก็มีบริการจะส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมพามาดูออปชั่นคันนี้เลยว่าตัว Minor Change เนี่ยแตกต่างจากรุ่นก่อน Minor Change อย่างไรบ้างนะครับเข้ามาเลยนะครับนี่เริ่มด้วยนะครับในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับนี่ตัว Minor Change จะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะครับจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับแต่เขาจะเป็นขีดๆแบบนี้นะครับ ถ้าภาษานะครับสากลเขาจะเรียกว่าหน้า diamond นั่นเองนะครับหรือบางท่านจะเรียกว่าหน้าปะหรือหน้าเพชรอันนี้ได้หมดเลยนะครับและสิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับนี่จะส่วนของอากันชนหน้าหลังนะครับจะมีในส่วนของไฟ daylight นะครับเพิ่มมานะครับอันนี้ตรงรุ่นตรงโฉมเลยนะครับสำหรับตัว Minor Change นะครับมีกันชนหน้าหลังพร้อมกับข้างนะครับดีไซน์ใหม่นั่นเองนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเปิดปิดแบบออโต้ด้วยนะครับมีไฟตัดหมอกพร้อมไฟ daylight มาให้ครบเลยนะครับตัวรถคันนี้จะได้เป็นสีดำนั่นเองนะครับสีที่สุดจะพรีเมียมเลยนะครับขายดีมากๆสำหรับรถตู้พรีเมียมสีดำแบบนี้นะครับล้อแม็กโฉมใหม่นะครับสำหรับ Minor Change นะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก นะครับจะเป็นแม็กซี่ๆตรงๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมด้วยยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับภายในนะครับเดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาก่อนนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนั่นเองนะครับและคันนี้นะครับนี่กาบด้านข้างนะครับดีไซน์ใหม่นะครับจะมีคิ้วโครเมียมมาให้ในตัวเลยนะครับสำหรับรุ่น Minor Change และคันนี้นะครับประตูนะครับติดตั้งในส่วนของประตูไฟฟ้ามาหนึ่งฝั่งนั่นเองนะครับฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับและประตูนะครับสามารถสั่งการจากรีโมทตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ โหพรีเมียมมากๆเลยนะครับสำหรับประตูนะครับภายในก็ใหม่มากๆเลยนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีครีมหรือสีเบจโหกลิ่นนี่กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ และสำหรับดีไซน์ด้านท้ายนะครับไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับสวยๆแบบนี้นะครับนี่กันชนด้านหลังนะครับเขาจะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับสวยงามมากๆนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับมีกล้องมองหลังมาให้ครบเลยนะครับจะเป็นรุ่น Hyundai H-1 นะครับเป็นตัว Elite นั่นเองนะครับฝาท้ายก็เปิดได้ง่ายมากๆนะครับน้ำหนักเบานะครับดีดขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับภายในต่างๆนะครับโหเบาะใหม่จริงๆนะครับเป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับเบาะหนังสีครีมหรือสีเบจนั่นเองนะครับพลาสติกนะครับนี่จากศูนย์ยังอยู่เลยอะนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้พรมกระดุมนะครับเข้ารูปมาให้รอบคันเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างด้านท้ายกันก่อนเลยนะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับไม่มีขันนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับนี่ไม่มีขยับเลยนะครับฝาเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับและรถร้านไลออนคาร์ของเรานะครับการันตีเลยนะครับและได้รับการตรวจรับรองคุณภาพนะครับจาก One Two Car Inspection ด้วยนะครับได้รับรถเกรด A ทุกคันแน่นอนนะครับและเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในตัวรถกันครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับภายในใหม่มากนะครับกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับนี่ฝ้าเพดานต่างๆนะครับใสสะอาดและในส่วนของม่านบังแดดนะครับพลาสติกนะครับนี่ยังห่ออยู่เลยนะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับถือว่าเจ้าของเดิมเป็นคนที่รักรถมากๆเลยนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจนะครับรีโมทแบบนี้นะครับนี่เสียบบิดสตาร์ทได้เลย โอ้เสียงเครื่องนี่แบบนุ่มนวลมากๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ จะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ สีเบจแบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนั่นเองนะครับ แผงประตูก็จะเป็นโทนสีครีมหรือสีเบจนะครับ มือจับนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ และยังติดตั้งนะครับในส่วนของอ่าช่องแอร์นะครับ เป็นลายไม้เสมือนจริงมากๆนะครับ และในส่วนของอ่าคอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นพลาสติกโทนดำแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ มีระบบความปลอดภัยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ และยังมีในส่วนของอ่าหน้าจอนะครับคันนี้นะครับอัปเกรดนะครับ เป็นหน้าจอ Android นั่นเองนะครับ เราสามารถปล่อยนะครับอ่า Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตนะครับ เชื่อมต่อกับหน้าจอตรงนี้นะครับ และเราสามารถเปิดนะครับในส่วนของอ่าเครื่องเล่นมีเดียต่างๆนะครับ นี่มี YouTube มี Netflix นะครับ หรือสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ จากที่ Play Store ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะเขาเป็นหน้าจอ Android นะครับ มี Google Map มาให้ครบถ้วนเลยนะครับ และยังมีในส่วนของกล้องมองหลังเวลาเราใส่เกียร์ถอยหรือเกียร์ R นะครับเขาจะมีภาพพร้อมอ่าเซ็นเซอร์ระยะถอย อันนี้เราเปิดฝาท้ายอยู่นะครับนี่และระบบแอร์นะครับเขาก็จะเป็นแอร์นะครับโชว์ตัวเลขดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ อันนี้แอร์ด้านหลัง อันนี้แอร์ด้านหน้านั่นเองนะครับ สามารถเลือกโหมดเป็นโหมดแอร์ออโต้ก็ได้นะครับ และระบบเกียร์นะครับเขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ตรงนี้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆ และยังมี power outlet นะครับ ตรงนี้ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะครับ และสำหรับเลขไมล์คันนี้ใช้ไปเพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มีประวัติดูแลเช็คระยะตามระยะเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ จะได้พวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ วางสายรับสายโทรศัพท์จากตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ และสำหรับด้านข้างนะครับ จะมีระบบควบคุมนะครับ ในส่วนของประตูไฟฟ้ามาให้นะครับ สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ และพิเศษมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ คันนี้นะครับมีประกันชั้นหนึ่งนะครับนี่ถึงเดือนนะครับ ธันวาเลยนะครับสามสิบธันวาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลูกค้าสามารถใช้ตรงนี้ต่อได้เลยนะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์อันนี้เป็นเงื่อนไขของไฟแนนซ์อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าต้องทำใหม่ทุกกรณีอยู่แล้วนะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับนี่โอ้โหบ้านนี้นะครับ ประตูไฟฟ้าไหลลื่นดีมากๆเลยนะครับ เบาะนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ แถวที่สองแถวที่สามต่างๆนะครับ เบาะใหม่มากนะครับ ถือว่าใช้งานได้น้อยมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เบาะไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีโทรมเลยนะครับ อันนี้เป็นเบาะเดิมหนังเดิมหนังแท้จากโรงงานนะครับ และพรมเข้ารูปนะครับ เป็นพรมกระดุมผ้ายางอย่างดีแบบนี้ เขาก็ใส่ได้เข้ารูปนะครับ สวยงามมากๆนะครับบำรุงดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ และเวลาที่เราขึ้นนะครับก็ก้าวขึ้นแบบนี้เลยนะครับนี่และนี่เลยนะครับเขายังมีในส่วนของทีวีเพดานนะครับ ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ อ่าเขาจะสะท้อนภาพหน้าจอนะครับจากหน้าจอ Android ด้านหน้านั่นเองนะครับ ดูหนังฟังเพลงดู YouTube เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ Google Map ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ และสำหรับเบาะนั่งนะครับ แถวด้านหลังนะครับ สอง ตัวตรงนี้นะครับ เขาสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ วิธีการหมุนก็คือเราจะพับเบาะตรงกลางนะครับ พับลงแบบนี้นะครับ แล้วยกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะดันสลักด้านล่างตรงนี้นะครับนี่เขาจะดีดออกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดันนะครับ หมุนได้แบบนี้เลยนะครับนี่ได้ทั้ง สอง ตัวนะครับ ตัวนี้และตัวนี้นั่นเองนะครับ ติดตั้งคาร์ซีทต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ และสำหรับโฉม Minor Change นะครับเขาจะมีช่องนะครับ ยู เอส บี นะครับนี่จากโรงงานนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวามีให้ครบเลยนะครับ ไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของภายในเครื่องยนต์นะครับ โครงสร้างด้านหน้าและโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และสำหรับโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะครับ บอดี้เดิมๆเลยนะครับ แก้มสองฝั่งซ้ายขวานะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขันนะครับ ไม่มีถอดนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันเลยชัดๆนะครับ ซอกในต่างๆนะครับ แก้มต่างๆนะครับ และร้านเรานะครับได้รับการตรวจนะครับ รับรองคุณภาพนะครับ จาก One Two Car Inspection นะครับ รับประกันนะครับ ได้รถเกรด เอ ทุกคันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับ และเครื่องยนต์นะครับ เขาจะเป็นเครื่องยนต์ความเร็วนะครับ ดีเซลนะครับ สองจุดห้า ลิตร เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าอึดถึกทนมากๆนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ อะไหล่ถูกอัตราเร่งดี และที่สำคัญนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ และเวลาที่เราจะปิดนะครับ นี่ ง่ายมาก มือเดียวเลยนะครับ ปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมพามาชมพามารีวิวนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ สวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังนะครับมองหาหรือกำลังสนใจนะครับ ในส่วนของรถตู้พรีเมียมนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ออปชั่นครบๆแบบนี้ราคานะครับลดลงมาจากป้ายแดงนะครับ ค่อนข้างเยอะและยังได้เป็นโฉม Minor Change นะครับโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นนะครับ Hyundai Staria นั่นเองนะครับ ราคาสุดพิเศษจริงนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ กับ Hyundai H-1 สองจุดห้า Elite ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์นะครับ ซื้อสดร้านเราไม่บวก Vat นะครับ ฟรีค่าโอนของแถมจัดเต็มนะครับ ซื้อจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ เครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ของแถมจัดเต็มนะครับ และสำหรับลูกค้า ที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีไฟแนนซ์บริการนะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับ เราก็มีบริการนะครับจะส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะครับก็ง่ายมากๆนะครับ สามารถ search ใน Google Map นะครับว่า Lion Car รถมือสองเป็นภาษาไทยเลยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับ อยู่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับ หาง่ายมากๆนะครับ เปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ วันหยุดก็เปิดเข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับ และตอนนี้เรามีในส่วนของรถตู้พรีเมียมนะครับ Hyundai H-1 นะครับ มีให้เลือกนะครับ หลายรุ่นหลายราคาเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสน กว่าบาทนะครับ ถึงโฉมใหม่ล่าสุดถึง Hyundai Staria ก็ยังมีเลยนะครับ เข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับ และสนใจนะครับสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok หรือจะทางเว็บไซต์ Lion Car Thailand นะครับ หรือจะโทรเข้ามานะครับ ปรึกษาเคสสอบถามรายละเอียดการผ่อนอะไรต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับ หรืออยากจะดูวิดีโอคอลนะครับ ดูรถจริงนะครับ ที่ร้านก็ได้อีกเช่นกันนะครับ และนะครับก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับ เราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ลูกค้าจะได้รถนะครับพร้อมใช้งานสภาพนางฟ้าแน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ